ถ้ากำลังมองหาคีย์บอร์ดงานดี เล่นเกมแล้วตอบสนองไว คลิปนี้ห้ามพลาด เพราะนี่คือรีวิว Hex แปดสิบ คีย์บอร์ด Magnetic ตัวแรกจาก QK ไม่ใช่แค่รีวิว แต่จะมาเล่าจากประสบการณ์ที่เคยลองใช้ HE มาหลายตัว และเราว่ารุ่นนี้มีแววขึ้นแท่น A List ได้เลย ทั้ง Extreme Mode ที่ boost คีย์บอร์ดให้ไวขึ้น แถมปรับความละเอียดของ Rapid Trigger ได้ละเอียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร และมีโหมด Varolant ที่ทำมาเพื่อสาย FPS โดยเฉพาะ เป็นการร่วมมือของทั้งสองค่ายชื่อดังในวงการคีย์บอร์ด อย่าง ATK ที่โด่งดังในเรื่องความไวของ Performance และ QWERTYKEYS ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการผลิตคีย์บอร์ดคัสตอมที่พรีเมียม ซึ่งเกิดมาเป็น Hex แปดสิบ คีย์บอร์ดเล่นเกมที่งานประกอบดีและเท่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ตัวนี้เป็นเคสอลูมิเนียมขนาด ที เค แอล ที่มีทั้งฟังก์ชันและลูกศรอยู่ครบ น้ำหนักคีย์บอร์ดประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม ไม่หนักไม่เบา โดยที่ทำมาไซส์นี้คือได้ทั้งเล่นเกมและทำงานไปพร้อมกัน แถมยังมีไฟ อาร์ จี บี แบบ Self-Facing และมีดีไซน์คล้ายกับ Evo แปดสิบ มีปุ่ม เอฟ สิบสาม พร้อม Typing Angle อยู่ที่ เจ็ด และเปลี่ยนดีไซน์ไฟ Strip Bar ให้มีลูกเล่นมากขึ้น ดีไซน์ตัวนี้อาจจะไปในธีม Transformer โฉบเฉี่ยวทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มี light bar และมีปุ่ม อาร์ จี บี Switch สอง ปุ่มฝั่งซ้าย ไว้สำหรับเปลี่ยนไฟ อาร์ จี บี และปุ่มฝั่งขวาไว้เปลี่ยนคีย์บอร์ดโปรไฟล์ โดยที่ความสวยด้านหลังก็ไม่แพ้ด้านหน้า มีการเล่นสีและ match คู่สีให้เข้ากับคีย์บอร์ด พร้อมกับ backplate กระจกแบบ Mirror พี วี ดี ที่สกรีนชื่อรุ่นไม่หวือหวาแต่ว่าเรียบสวย และ keycap แบบ Cherry Profile เป็นพลาสติกที่เรียกว่า Forged มีความใสขุ่นไม่ใช่แบบ clear ที่เป็นแบบใส โดยที่ตัวแบบขุ่นนี้จะให้ความนุ่มนวลและฟุ้งของไฟ อาร์ จี บี ได้ดีกว่า ทำให้แสงไม่พุ่งเข้าตา และ texture สัมผัสจะมีแบบนูนขึ้นมา พร้อมกับตัวหนังสือแบบ dot pixel ที่สลับกันสร้างลวดลายอยู่บนคีย์บอร์ด โดย Hex แปดสิบ จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี โดยจะมีให้เลือกทั้งแบบ Anodize และ Spray Coat ซึ่งเป็นเกรดพรีเมียมที่ออกมาจากโรงงานเดียวกับ QK และ Neo ระดับท็อป ถ้า Build Quality บวก Finish Option งานดีที่ไร้ที่ติคุณภาพนี้ พร้อมกับเป็นบอร์ดที่ประกอบมาให้แล้ว คือมากพอกับราคาที่ต้องจ่ายสมราคาค่ะ ตอนนี้คีย์บอร์ดหลายตัวในตลาดก็จะมี Performance ที่ใกล้เคียงกันเลยจะขอโฟกัสเฉพาะจุดที่ Hex แปดสิบ มีอะไรใหม่และแตกต่างจากคนอื่นบ้าง ส่วนที่ดีกว่ารุ่นอื่นแบบสัมผัสและเห็นได้ชัดก็คือ Extreme Mode ที่ปรับตั้งค่าทั้ง Actuation และ Rapid Trigger ได้ละเอียดมากที่สุดถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ต่อมาเป็นค่า Latency ความหน่วงรุ่นอื่นในท้องตลาดจะต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า millisec แต่ Hex แปดสิบ ค่า Latency จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด millisec delay น้อยมาก ส่วนค่า Scanrate จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน เฮิรตซ์ ตัวนี้ยิ่ง Scanrate เยอะเท่าไหร่ คีย์บอร์ดก็จะอ่านค่าได้เยอะและไวมากขึ้น ส่วนการรับสัญญาณ Polling Rate ก็ยังคง stable เทียบเท่ากับตัวอื่นๆ คือ แปดพัน เฮิรตซ์ โดยการปรับตั้งค่าต่างๆ ก็จะสามารถปรับได้ผ่านเว็บได้เลยโดยไม่ต้องโหลดซอฟต์แวร์ ผ่านเว็บ ATK Hub มีหน้าตาสวยใช้งานง่าย มือใหม่ก็ปรับแต่งได้ทันทีเพราะมีการแบ่ง section ไว้อย่างดี โดยเราจะเทียบหน้าตาเว็บไซต์ของทั้ง Rainy เจ็ดห้า อาร์ ที และ Wooting ไว้ให้ด้วยเพื่อการตัดสินใจนะคะ โดยเมื่อเข้าไปในซอฟต์แวร์ก็จะมีฟังก์ชัน Remap ปุ่มสลับคำสั่ง Macro ไฟ อาร์ จี บี แล้วก็ สาม โปรไฟล์ให้เลือกทั้งแบบโหมด Office และโหมด Valorant รวมถึงโหมดที่ปรับตั้งค่าได้เองตามความชอบหรือว่าตามนักแข่งได้เลย และมี Advanced Setting ซึ่งเป็นฟีเจอร์นอกเหนือของ Switch Magnetic จากนี้ ไม่ว่าจะเป็น เอส โอ ซี ดี รับคำสั่งสุดท้ายจากปุ่มที่กดลงไปเคลื่อนไหวได้โดยไม่ต้องปล่อยมือ Toggle Key กดแค่หนึ่งทีแต่คำสั่งเหมือนกดรัวๆโดยที่ไม่ต้องกดค้างไว้เหมือนปกติ Dynamic Keystroke ตั้งค่าสี่คำสั่งไว้ในปุ่มเดียวผ่านการตั้งค่าระยะกดและทั้งตอนกดแล้วก็ตอนปล่อย หรืออยากตั้งค่าอย่างอื่นก็มีให้ปรับโดยที่เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับฟีเจอร์และการปรับตั้งค่าฟีเจอร์ที่ถูกต้องหลายๆโหมดในนี้ไว้ให้นะคะ หรือถ้าใครใจร้อนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมจากช่องพลนี่ที่กำลังมี full review ของรุ่นนี้ได้ในเร็วๆนี้นะคะ สวิตช์ที่มาพร้อมกับ Hex แปดสิบ ก็คือ Outlap ที ไอ เอช อี Magnetic Switch ให้เสียง clean ๆไม่ติดแหลมออกไปทางทุ้ม ยิ่งมีการ mod โฟมไว้ ห้า ชั้นจากโรงงานของคีย์บอร์ดทำให้เสียงตอนพิมพ์แน่นและนุ่มไม่แหลมเหมือนกับคีย์บอร์ด Magnetic ทั่วไป สวิตช์รุ่นนี้ pre-lube มาแล้วจากโรงงาน มีความเสถียรแล้วก็ performance ได้ไม่แพ้กับสวิตช์ตัวดังๆอย่าง ที ที ซี Com แต่ถ้าใครที่ชอบ feel ของ ที ที ซี Com หรือว่า Jade Hex แปดสิบ ก็รองรับสวิตช์สามารถสลับเปลี่ยนมาใช้ได้ตามชอบเลย มีการเลือกใช้เป็นเพจคาร์บอนไฟเบอร์เป็นวัสดุที่แข็งที่สุด โดยมีทั้งหมด สอง สีทั้ง silver แล้วก็ black รวมถึงใช้ พี ซี บี หนา หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร โดยที่ทั้งหมดไม่มีการตัด flex cut เซาะร่องเพื่อการยึดเกาะของสวิตช์ลดความ wobble ลงเพื่อให้ performance ที่ดีและเสถียรที่สุด รวมถึงรุ่นนี้ก็ไม่ได้เป็น ball cast เหมือนตัว Evo แปดสิบ ด้วย ของแถมในกล่องที่น่าสนใจเลยก็คือที่ดึงสวิตช์แบบ ทู in วัน ทำถึงสุดๆ เพราะว่าถอดง่ายใช้งานสะดวก แล้วก็จะมีตัว basic ทั่วไปอย่างตัวกระเป๋า สวิตช์สำรอง คู่มือ สายเคเบิลแบบถัก ถือว่าให้ครบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม จากที่ได้ลองเล่นเองและ test เอง ยังไม่พบเจอกับความหลอนที่ใครเขาพูดถึง เพราะว่าการปรับตั้งค่าที่ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ซึ่งเขาจะมีให้ต่ำถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จริง แต่จริงๆแล้วมันใช้งานจริงไม่ได้ เพราะว่าเรามักจะคุ้นเคยกันอยู่ที่ระยะการกดที่ สองจุดศูนย์ และมีการปล่อยมือออกจนสุดแล้วกดใหม่ มือใหม่อาจจะยังไม่ชำนาญ แนะนำว่าให้ลองปรับจากสูงมาไปต่ำ เช่น หนึ่ง มา ศูนย์จุดแปด มาที่ ศูนย์จุดสี่ ตามลำดับ รวมถึงการปรับตั้งค่า Dead Zone ก็สำคัญ ซึ่งป้องกันการเผลอผ่อนแรงหรือว่าปล่อยนิ้วจากการกดสุดจนทำให้ตัวละครหยุดเดิน และที่สำคัญเลยคือต้องตั้งค่า อาร์ ที ให้สูงกว่า Dead Zone เสมอ สรุปให้เลยก็คือตัวนี้ให้ feel เหมือนเอาเทคโนโลยีของ Magnetic Switch มายัดใส่ในบอร์ดเกรด custom ระดับ High End โดยให้เรานะคะได้ทั้ง feel พิมพ์ที่ดีกว่า HE ทั่วไป แล้วก็ได้ performance ที่ตอบสนองไวแบบเรารู้สึกได้ พูดตรงๆเลยก็คือคุ้มกับราคาที่เราจ่ายไปแน่นอน ถ้าได้ลองเองก็คือจะเข้าใจจริงๆ ซึ่งเรียกได้ว่าตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่รวมทั้งคุณภาพแล้วก็ความคุ้มค่าไว้ครบ เป็นผลงานการ collab ของสองแบรนด์ที่ทำออกมาได้อย่างลงตัวและไม่แพ้ใคร ซึ่งในตอนนี้สามารถสั่งจองได้ที่ Keypro โดยที่จะได้รับของช่วงประมาณกันยายนนี้ในราคาเพียง เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ต่อไปคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันต่อรอดูได้เลยนะคะ